นิพพานล่วงนานแล้ว
แต่พระคุณอันประเสริฐ
แต่พระคุณอันประเสริฐ
และอานุภาพอันเลิศ
และอานุภาพอันเลิศ
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ยังคงแผ่ไพศาล
ยังคงแผ่ไพศาล
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรำลึกถึง
ขอน้อมรำลึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยวิสาขประทีป
ด้วยวิสาขประทีป
กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณ
รอบพระมหาเจดีย์
รอบพระมหาเจดีย์
อันมีพุทธปฏิมากร
อันมีพุทธปฏิมากร
เป็นตัวแทนของพระองค์
เป็นตัวแทนของพระองค์
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอพระผู้มีพระภาคเจา
ทร้งสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทรงสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพา
เพื่อมรรคผลนิพพาน
น แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
ด